ที่เมืองคาบูประเทศอัฟกานิสถาน นักข่าวสาวชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อว่าเอลซ่า เธอได้มาทำข่าวเกี่ยวกับสงครามและความรุนแรงของที่นี่ และเธอก็กำลังพยายามที่จะสืบหาข้อมูลตีแผ่เกี่ยวกับชายที่ชื่อว่าซาอีดซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มของตาลิบัน โดยที่เธอได้รับความช่วยเหลือจากคนในพื้นที่ที่ชื่อว่าอามิน ครอบครัวของอามินนะครับโดนกลุ่มตาลิบันสังหารเรียบ เขาเลยมีความแค้นกับกลุ่มตาลิบันมาก จึงได้เข้ามาช่วยเอลซ่าเพื่อทำงานนี้ แต่ซาอีฟเมื่อเห็นว่าทั้งคู่อาจจะเป็นภัยต่อกลุ่มของพวกเขา ก็เลยให้ลูกน้องมาจับตัวเอลซ่ากับอามินไป และตอนนี้รัฐบาลฝรั่งเศสก็รู้เรื่องแล้ว และต้องการให้เธอรอดชีวิตกลับมา พวกเขาจะส่งกองกำลังพิเศษเข้าไปช่วย และตอนนี้ก็มีบางส่วนแล้วครับที่เดินทางไปที่นั่น ตัดมาที่พี่ดำคนนี้นะครับ แกมีชื่อว่าโคแว็กได้รับคำสั่งให้นำทีมออกไปลาดตระเวน ในเขตชาวพื้นเมืองที่ปากีสถาน และก็สอดแนมชี้ตำแหน่งของตัวประกัน แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือ ทางรัฐบาลต้องรอถึง 24 ชั่วโมงถึงจะส่งคนไปช่วยตัวประกันได้ ซึ่งมันก็คงช้าเกินไปแล้ว พวกเขานะครับก็เลยต้องเปลี่ยนแผน ทีมพี่ดำจากที่ต้องแค่ไปสอดแนมเฉยๆ ภารกิจใหม่ของพวกเขาก็คือ ต้องเข้าไปช่วยตัวประกันและพาออกมาให้ได้ และรอกำลังเสริมเข้าไปรับ และทั้งหมดก็ได้เริ่มภารกิจกัน ทีมของพี่ดำแกได้กระโดดร่มเพื่อที่จะเข้าไปในพื้นที่ และทั้งหมดก็ได้แอบมาซุ่มดูแล้วก็หาตำแหน่งที่คิดว่ากลุ่มพวกของตาลิบันนะครับมันจะจับตัวประกันไว้ แต่ดูเหมือนว่าพวกศัตรูมันจะมีเยอะกว่ามากๆเลยครับ และพวกเขาก็มีแค่ 6 คนเอง หลังจากที่เห็นตำแหน่งที่คิดว่าน่าจะเป็นที่คุมขังตัวประกัน ทั้งหมดก็ได้เริ่มทำภารกิจช่วยเหลืออีเลียสมือสไนเปอร์คอยคุ้มกันอยู่ด้านนอก และที่เหลืออีก 5 คนก็ได้บุกเข้าไปช่วยตัวประกัน พวกเขาบุกเข้ามาและก็ได้จัดการกับพวกศัตรู และก็ได้ค้นหาตามห้องไปเรื่อยๆ จนเจอเอลซ่ากับอามิน แต่ด้านนอกมือสไนก็ได้แจ้งมาว่า ตอนนี้พวกศัตรูมันได้มาเพิ่มเยอะมาก ให้รีบออกมาโดยด่วน ทั้งหมดต้องรีบเลยครับตอนนี้ ทุกคนได้รีบวิ่งออกมาเพื่อที่จะหนีออกจากพื้นที่ แต่ลูคัสเขาก็โดนยิงล้มไปนะครับ แต่โชคดีโดนแค่กระเป๋าวิทยุสื่อสารทำให้เขาไม่เป็นไร และทั้งหมดก็ได้หนีออกจากฐานของพวกศัตรูมาจนได้ ซาอีสเขาโมโหจัดเลยครับ แล้วก็รีบให้ลูกน้องนะครับไปตามไล่ล่าตัวมาให้ได้ ส่วนทางด้านทหารที่ชิงตัวประกันออกมาได้ วิทยุสื่อสารก็พังทั้งหมดทำให้ไม่สามารถติดต่อกำลังเสริมได้ พวกเขาทั้งหมดต้องรีบเดินทางไปยังจุดนัดหมาย เพื่อที่จะให้ทีมช่วยเหลือมารับ แต่พวกกลุ่มตาลิบันนะครับก็ตามมาติดๆเลยพี่ดำแกให้ทหาร2คนดูแลตัวประกันและก็เดินนำหน้ากันไปก่อน และ4คนที่เหลือนะครับยิงต้านพวกตาลิบันเอาไว้ และพวกเขาก็สามารถจัดการกับพวกกลุ่มตาลิบันที่ตามมาใกล้ตายเรียบ แต่ปัญหาใหม่ก็ตามมา เมื่อเฮลิคอปเตอร์ช่วยเหลือโดนพวกกลุ่มตาลิบันโจมตี และก็ร่วงไป1ลำ และอีกลำก็มายังจุดนัดพบนะครับ แต่ก็ไปเจอกับพวกกลุ่มทหารกับตัวประกัน เพราะพวกทหารนะครับต้องหลบกลุ่มตาลิบันทำให้มาถึงจุดนัดพบไม่ทัน และตอนนี้ทางกองทัพก็ไม่สามารถติดต่อกับทหารทั้ง6นายได้ เพราะกระเป๋าวิทยุสื่อสารของพวกทหารนะครับมันพังไปหมดแล้ว ทหารทั้ง6นายนะครับจะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือก็ทำไม่ได้อีก เพราะจะทำให้กลุ่มตาลิบันนะครับรู้ตำแหน่งของพวกเขา เข้าสู่วันที่ 2 ที่ทุกคนต้องเดินเท้ากัน เมื่อความช่วยเหลือยังไม่มาถึง พวกเขาก็ต้องหาทางเอาตัวรอดจากกลุ่มตาลิบันให้ได้ พี่ดำแกก็เสนอแผนนะครับ จะพาทุกคนเดินข้ามเขาเพื่อที่จะออกไปจากชายแดนของปากีสถาน เข้าสู่วันที่ 3 ในช่วงเช้า กลุ่มตาลิบันนำทีมโดยซาอีฟก็ได้ตามพวกเขาเข้าใกล้มาเรื่อยๆ ซาอีฟเขาไม่ยอมเสียหน้าอยู่แล้วครับ และจะจับตัวเอลซ่าให้ได้ กลุ่มพวกตาลิบันมากันนับไม่ถ้วนเลยครับ ส่วนพวกทหารก็มีกันแค่ 6 คนเองซาอีฟเขาได้สั่งให้ลูกน้องตามไปจัดการทั้งหมดให้ได้ ส่วนพวกทหารนะครับหนีกันมา 3 วันแล้วก็เริ่มเบื่อ เลยขอจัดหนักพวกกลุ่มตาลิบันสักหน่อย พวกทหารให้เอลซ่ากับอามินนะครับไปหลบกันก่อน พวกเขาจะรอจัดการพวกตาลิบันที่ตามมา พอพวกตาลิบันมาถึงนะครับ พวกทหารทั้ง6คนก็ได้เปิดฉากยิง พวกเขายืนตั้งแถวเป็นแนวนะครับ แล้วก็นำยิงใส่พวกตาลิบันไม่ยั้ง พวกนั้นก็ตายกันเพียบเลยครับพวกกลุ่มตาลิบันสู้ไม่ไหวก็เลยถอยกลับกันไปก่อน แต่ก็โดนซาอิดที่นั่งรออยู่นะครับ สั่งให้กลับไปจัดการใหม่ ลูกน้องของซาอิดถึงกับร้องนะครับ บอกว่าพวกทหารแม่งโคตรโหดเลย ไอ้ซาอิดก็เลยยิงหัวไอ้คนที่บอกว่าพวกทหารมันเก่งไปนัดหนึ่ง และให้คนที่เหลือตามไปจัดการใหม่ ส่วนพวกทหารนะครับที่ระบายความเครียดโดยการยิงพวกตาลิบันไปแล้วก็ได้เดินทางกันต่อตอนนี้ก็เข้าวันที่ 4 แล้วครับ พวกเขาต้องเดินข้ามภูเขาสูงนะครับ ถึงจะข้ามชายแดนออกไปได้ แต่ก็ต้องมีอาหารกับเสื้อผ้าหนาๆนะครับ ไม่งั้นพวกเขาไม่รอดแน่ ทั้งหมดก็เลยได้ไปขอความช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้านใกล้ๆนะครับ และคนในหมู่บ้านก็มีน้ำใจแบ่งอาหารและก็ผ้าห่มให้ พวกชาวบ้านเขาไม่ค่อยชอบกลุ่มตาลิบันอยู่แล้วนะครับ เพราะพวกนั้นมันชอบจับเด็กในหมู่บ้านเพื่อที่จะเอาไปสอนและก็ล้างสมองให้ชอบใช้ความรุนแรง และตอนนี้ในหมู่บ้านก็ไม่มีเด็กเหลือเลยในขณะที่พวกทหารกำลังพูดคุยกับพวกชาวบ้านอยู่นั้น อยู่ๆมาริอุสเขาก็โดนมือปืนจากที่ไหนไม่รู้นะครับ ยิงเข้าหัวเต็มๆ เขาไม่รอด อีเลียสเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับ ก็รีบวิ่งไปหยิบสไนคู่ใจของเขา และก็วิ่งเพื่อไปค้นหามือปืนที่สอยเพื่อทหารของพวกเขานะครับ และฉากนี้ก็จะเป็นการดวลสไนกัน ไอ้ศัตรูนะครับมันยิงพลาด อีเลียสก็เลยสวนกลับเข้าหัวไปเต็มๆครับ ไม่มีรอด ตอนนี้พวกเขาก็ต้องเสียเพื่อนทหารไป1คน และนี่ก็เข้าสู่วันที่ 5 แล้วครับ พวกกลุ่มตาลิบันมันก็ยังไม่ยอม และก็ตามมาจนถึงหมู่บ้าน แต่พวกทหารก็ไม่อยู่ในหมู่บ้านแล้วนะครับ พวกเขาออกมาก่อนที่กลุ่มตาลิบันจะมาถึง อามินก็เลยขอแยกตัวจากกลุ่มทหารนะครับ เขาจะกลับไปช่วยชาวบ้าน เพราะพวกตาลิบันต้องฆ่าคนในหมู่บ้านหมดแน่ เพราะให้ความช่วยเหลือกับพวกทหารนั่นเองพวกทหารคิดว่าอามินไปคนเดียวคงไม่รอด เลยตัดสินใจที่จะลงไปช่วยชาวบ้านด้วย พี่ดำแกนะครับให้ลูคัสดูแลเอลซ่า ส่วนพวกเขาที่เหลือลงไปช่วยชาวบ้าน พอซาอีฟเข้ามาถึงที่หมู่บ้านนะครับ เขาก็ได้ยิงผู้นำของหมู่บ้านก่อนเลย และก็ตามด้วยชาวบ้าน เพราะพวกชาวบ้านไม่ยอมบอกนะครับว่าเอลซ่าอยู่ไหน ทหารที่มาถึงก็ได้เปิดฉากยิงกับพวกศัตรูนะครับ และก็ช่วยชาวบ้านให้รอดได้มากที่สุด อามินเขาไม่ได้ถูกฝึกมาเหมือนพวกทหารนะครับ ก็เลยโดนซาอีฟจัดการได้โดยง่าย ส่วนทหารทั้ง4นายนะครับที่ลงมาช่วยชาวบ้านสถานการณ์ตอนนี้ก็ตึงมือมากเพราะพวกตาลิบันนะครับมันมีเยอะกว่ามากเลยวิกเตอร์เขาก็พลาดนะครับแล้วก็โดนยิงไปนัดหนึ่งแต่ก่อนที่เขาจะล้มลงก็ได้ยิงสวนกลับไปก่อนแต่พวกศัตรูมันก็มาเพิ่มเยอะมากดีที่ลูคัสปล่อยให้เอลซ่าหลบอยู่คนเดียวไปก่อนและเขาก็ได้ลงมาช่วยได้ทัน เมื่อวิกเตอร์โดนยิงนะครับพวกทหารก็ต้องถอยกันก่อนแล้วก็พาคนเจ็บหนีอีเลียสเขาก็เลยอาสาที่จะอยู่ต้านพวกตาลิบันให้แล้วก็ให้ทุกคนหนีไปก่อน อีเลียสเขาก็ได้ล่อพวกตาลิบันนะครับให้ตามไปอีกทางทำให้ทหารที่เหลือนะครับสามารถพาคนเจ็บหนีไปได้พวกพี่ดำแกก็เดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆจนความสูงอยู่ที่ประมาณ 3,800 ฟุตสภาพอากาศเริ่มเลวร้ายครับอากาศหนาวเย็นแถมหิมะตกอีกส่วนทางอีเลียนะครับมือสไนของเราเขาก็วิ่งหนีแล้วก็พวกตาลิบันก็ยังตามเขามาเรื่อยๆและตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่ 6 แล้วครับอีเลียเขายังคงวิ่งหนีพวกตาลิบันเนื่องด้วยความอ่อนล้านะครับที่วิ่งมาทั้งวันทำให้พวกกลุ่มตาลิบันนะครับตามเขามาจนทันอีเลียเขาพยายามที่จะหนีแล้วก็ยิงตอบโต้ไปด้วยกลุ่มตาลิบันนะครับมันก็มากันเป็นสิบๆคนเลยครับสุดท้ายเขาก็หนีไม่พ้นโดนยิงไปที่ขาล้มลงนะครับเขาพยายามที่จะลุกขึ้นมาสู้แต่ก็โดนยิงเข้าไปอีกนัดหนึ่งเขายังไม่ยอมแพ้ครับพยายามที่จะคว้าปืนขึ้นมาสู้อีกถึงแม้เขาจะแทบไม่มีแรงแล้วก็ตามแต่สุดท้ายเขาก็ไม่รอดครับเขายอมเสียสละตัวเองเพื่อให้เพื่อนทหารของเขาได้รอดสุดยอดทหารจริงๆส่วนทางด้านกลุ่มพี่ดำตอนนี้ก็โดนพายุหิมะถล่มอย่างหนักและพอพายุหิมะสงบลงนะครับพวกเขาก็ต้องเสียวิกเตอร์ไปเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหวบวกกับสภาพอากาศที่เลวร้ายด้วยตอนนี้พวกเขาก็เหลือทหารแค่3นายกับเอลซ่าตัวประกันที่พวกเขาไปช่วยไว้อีกหนึ่งทั้งหมดก็ได้เดินทางกันต่อเวลาก็ผ่านมาจนถึงวันที่8แล้วครับเอลซ่าเธอก็เริ่มเดินไม่ไหวเพราะความเย็นของหิมะได้กัดเท้าของเธอจนเป็นแผลขนาดใหญ่พวกทหารจึงต้องสลับกันแบกเธอนะครับเพื่อที่จะได้เดินทางกันต่อได้จนถึงวันที่ 9 ทั้งหมดก็ได้เดินจนข้ามเขาลงมาได้แต่พอลงมาถึงนะครับก็ดันโดนกลุ่มพวกตาลิบันนำทีมโดยซาอีดดักรออยู่อีกและก็ได้เปิดฉากยิงกันพวกตาลิบันนะครับมันมีเยอะกว่ามากลูคัสเขาก็เลยพลาดนะครับโดนยิงเขาด้านหลังทะลุหน้าอกล้มลงทันทีส่วนทิกเทคนะครับเขาก็โดนยิงเข้าไปที่ขาบาดเจ็บอีกแต่พี่ดำแกก็สามารถจัดการกับพวกศัตรูได้จนหมดเหลือแค่ซาอีดนะครับที่ตอนนี้เขาได้จับเอลซ่าเป็นตัวประกันไว้แต่พี่ดำแกก็โชว์ความแม่นนะครับยิงใส่ซาอีดตายไปสิครับพอจัดการกับซาอีดเสร็จพี่ดำแกก็รีบวิ่งมาดูลูคัสที่โดนยิงทันทีและดูท่าลูคัสเขาก็ไม่น่าจะรอดนะครับโดนยิงทะลุหน้าอกขนาดนั้นพี่ดำแกก็เสียใจมากนะครับเพราะลูคัสเขาคือเพื่อนสนิทของพี่แกแถมลูคัสเขากำลังจะได้เป็นพ่อคนแต่สุดท้ายพี่ดำก็ไม่สามารถพารอดกลับไปได้ทั้งหมดก็ต้องทิ้งความเสียใจแล้วก็ต้องเดินทางกันต่อทิกแท็กเขาโดนยิงที่ขาบาดเจ็บนะครับทั้งสองก็เลยต้องช่วยพยุงเขาแล้วก็เดินทางจนมาถึงวันที่10พวกเขาเดินทางจนมาถึงชายแดนของอัฟกานิสถานจนได้แต่ในขณะที่พวกเขากำลังเดินอยู่ริมหน้าผาอยู่นั้นหินก็เกิดถล่มลงมาใส่พวกเขาอีกนะครับแล้วก็ทับขาพี่ดำแกจนหักกระดูกโผล่ออกมาเลยซวยซ้ำซวยซ้อนจริงๆครับพี่ดำกับทิกแท็กนะครับทั้งคู่ก็บาดเจ็บที่ขาและคิดว่าคงไปต่อไม่ไหวแล้วจึงบอกให้เอลซ่าทิ้งพวกเขาไว้นะครับและให้เดินทางไปคนเดียวและต้องมีชีวิตรอดให้ได้ เอลซ่าทีแรกก็ไม่ยอมที่จะทิ้งพวกเขานะครับ แต่ทั้งคู่ได้ขอร้องให้เธอไป และก็ห้ามตายด้วย ไม่งั้นที่ทุกคนทำมาจะเสียเปล่า เอลซ่าเธอเลยยอม เอลซ่าเธอมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเรื่อยๆนะครับ ตามที่พี่ดำแกเคยบอกไว้ จนเข้าสู่วันที่ 11 เธอก็ยังคงเดินอยู่ท่ามกลางทะเลทราย เนื่องจากสภาพร่างกายเธออ่อนเพลียมาก ทำให้เธอล้มลงหมดสติไป แต่โชคดีนะครับ มีรถขับมาทางนี้พอดี และได้พาตัวเธอมายังฐานทัพของฝรั่งเศสที่อยู่อัฟกานิสถาน เธอได้ถูกช่วยเหลือ และรัฐมนตรีต่างประเทศก็จะส่งตัวเธอกลับไปยังปารีสนะครับเพื่อรักษาตัว แต่เธอก็ไม่ยอมกลับครับ เธอจะรอจนกว่าจะเจอกับพวกทหารที่เข้าไปช่วยเธอออกมา ท่านนายพลก็ได้เข้ามาหาเธอนะครับ และก็ได้พาเธอขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปด้วย ไม่สนใจคำทักท้วงของรัฐมนตรีที่บอกว่าจะพาเธอกลับไปที่ปารีสเลย นายพลได้พาเธอเพื่อที่จะย้อนกลับไปตามหาพี่ดำกับทิกแท็ก และเฮลิคอปเตอร์ก็ได้มาถึงตำแหน่งที่ทั้งสองเคยอยู่ล่าสุด และพวกเขาทั้งสองก็ยังไม่ตายครับ เป็นไงกันบ้างครับ หนังทหารจากฝั่งฝรั่งเศส ถูกใจกันบ้างหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ